ครับ
ครับ
ครับตอนนี้อยู่กับคุณอะไรครับ
โจ้ครับ
คุณโจ้
ครับ
วันนี้เราอยู่บ้านอะไรตอนนี้
อันนี้บ้านบัวหนึ่งครับ
บ้านบัวหนึ่ง
ครับ
ติดบัวสามนะก้าวไปก้าวหนึ่งกับบัวสาม
ครับ91บัวสามครับ
ตอนนี้ ทำอะไรเอ่ยตอนนี้
เผาถ่านอยู่ครับ
เผาถ่านตอนนี้ได้ เช็คเลขถ่านอะไรพระมวล
ถ่านไรควันถ่านเขาเรียกอะไรนะถ่าน
พลังมวล
เตาไรควันนะครับ
พลังชีวมวล
ชีวมวลครับ
อันนี้เรา ผลิตเองนี่เรียกไง
อันนี้ผลิตเองครับ
ทำไมมี
ให้ช่างเตียเขาผลิตให้ครับ
เออ
ครับ
แล้วแสดงว่าซื้อไปดูตัวอย่างมา
ซื้อมาครับ ซื้อตัวอย่างมาอันนึง
ซื้อเลย ซื้อตัวอย่างมาหนึ่งแล้วก็มา
ครับ เรามาทำอีกเราให้ช่างเตียเขาทำให้
มันอันเก่ามันพัง
พังครับ
แล้วก็มาซื้ออะไรเดินข้างนอกก็เลย
ก็ทำเองง่ายๆนะครับอาจารย์
ทำเอง
ครับ อันนี้ก็เล็กกองนาหกครับ
อันนี้เล็กกองนาหก
ครับอันนู้นนาห้าครับ
อันนี้นาห้า
ครับมันหาเล็กไม่มีเลยเอานาห้า ครับแล้วก็อันนี้ตัวนี้ก็นาสี่ครับ
อันนี้ก็ นาสี่
ครับ
อันนี้ก็ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ก็ซื้อ
นาสี่เหมือนกันครับ
อ๋อ
ครับ แต่ว่าถังมันจะไม่ค่อย เท่ากันนะครับซื้อแต่ละรุ่น
อ๋อแต่รูปไม่เหมือนกัน
ครับอันนี้มันจะใหญ่กว่า อันนี้จะเล็กกว่าประมาณ2 เซน ครับ
ช่างเตี้ยเขาอันนี้เรา เดี๋ยวถามช่างเตี้ยเขาคิดลูกเท่าไหร่
ลูกละ500ครับค่าทำ
ฮะ
ค่าช่างลูกละ500
เราอุปกรณ์ไปซื้อเอง
ครับครับอุปกรณ์เรา
อุปกรณ์เราอ๋อเราต้องไปซื้อให้แต่ถ้า
ครับ ครับ
จะทำไงแต่ถ้าเขาคิดขายเขาคิดยังไง ลูก
ก็ ตอนนี้เล็กแพงครับ
นี่
อาจารย์ขึ้นวาบเลยตอนนี้โลละ23
ไม่รู้ นี่
บาท
นี่
ครับตอนนี้เล็กแพงครับ
ต้องไปถามช่างเตี้ยนะ
ครับ
อันนี้เรามาทำสื่อเตาให้เขาผลิตแล้วก็มาเผาถ่านอย่างเดียว
เขาเผามาเผาเองครับ ให้เขาผลิตให้
เผาบ่อยไหมครับเนี่ย
ครับ
เผาบ่อยไหม
ก็ทุกวันนะครับ
ตอนนี้
แต่ช่วงนี้ก็
ฝนตกนะ
เริ่มครับฝนตกก็เริ่มได้เผาใหม่แห้งพอดีแล้วครับ
เออ เนี่ยขอดูถ่านสักหน่อยครับ
ครับนะครับ
ตอนนี้มี ถ่านจาก ตอนนี้หลายๆไป
ไม่ได้มีอยู่ประมาณ30นะอาจารย์
ต้องมองมันก็เห็นมันมืดเนาะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้ก็ขายโอ้มันมืดเนาะลองยกกันดูสักหน่อยครับมันมืด
ครับ ครับ
ยกตอนนี้ก็ขาย กระสอบเท่าไหร่ครับ
อันนี้ก็มาส่งบันน้องมันมากนะครับไอ้ไม่ใช่น้องมันมากไอ้ด่านทองหลางเขาวิ่งมาหลับเราเลย
ร้านทองหลาง เขาขายอ๋อร้านทองหลางแถวไหน
ด่านทองหลางทางไปในเมืองนะครับ กิโล 10นะครับ
ทาง อ๋อไอ้ตำบลตะโนดเนี่ย
ครับครับนะครับเลยเป็นนะครับเขามาหลับเราถุงละ40
อ๋อ
บาท
ถุงละ40 บาท
ครับเขาไปขายก็ขาย45 50ครับ
อืม ก็ รับรองได้ว่า ควันน้อยเราพลังสูงเขาก็ชอบใช่ไหม
มันแรงครับ ฐานมันจะแรงกว่าเตาอย่างอื่นครับ
แรง อืม
ครับ
ก็ถือว่า
ถือว่าใช้ได้นะครับอาจารย์
ใช้ได้เนาะโอเคครับ
ครับใช้ได้ครับความแรง แต่ว่าเวลาเขาไปปิ้งย่างนี่สังเกตดูไฟมันจะลุกแรงเลยนะอาจารย์ มันจะไม่เหมือนพวกเตาพวกเผาเตาแกบเตาผีเนี่ย
ไฟ มันจะ
ไฟมันจะวีวีมันจะแดงแดงค่อยแดงอย่างของที่มาเขามาเจอของเราไฟมันลุกแรงอ่ะ
อ๋อ อืม
ครับไม่ใช่ว่าถ่านดิบนะเพื่อมันแรง แรงแบบตุ๋นขาหมูเปื่อยนะครับ
อ๋อ
ครับ
แสดงว่าพลังงาน
ครับ พลังงานสูงครับ
สูงเนาะโอเคครับแล้วนี่
ครับ
ไม่เราไหลไปอะไรตอนนี้ตอนนี้
แล้วนี่ก็หลายครับ
อืม
อันนี้จะเป็นไม้สะเดาครับ
ไม่สะเดาถือว่าโอเคไหมไม่สะเดา
ครับ โอเคครับ
ไม้มันแก่นใช่ไหม
ครับครับครับ
ว่าไม้มันเผาได้เกือบทุกประเภทไหมไม้
ทุกประเภทนะครับ แต่ว่าผมลอง ทดลองดูไม่ได้ทดลองดูนะ แต่ว่าคนสมัยก่อนเนาะยังว่าเลยเนาะไม่ได้เขาว่าเขาเนาะสมัยก่อนเขาขึ้นเปลี่ยนเนาะอาจารย์ เออแต่ว่าสมัยนี้เขาขึ้นเบนซ์ขึ้นรถปิกอัพขึ้นอะไรเนาะ
มี อีกอะ
มันก็พัฒนากันคนละอย่างเนาะ
อืม
เขาว่าไม้มันขับไม้มะขามมันดี
อ่ะมะขามหรือสะเดา
เขาผมอยากอธิบายให้ฟังคือว่าเขาก็มันนึกว่าแต่ว่าไม้มะขามไม้มะขามมันดีมันดีแต่ว่าตามความรู้สึกผมนะ
อ๋อ ครับ
ด้วยอาจารย์น่ะ
ไหน
20 ปีได้แค่นั้นอยู่เลย
อะไร
ต้นมะขามนะครับ
ฮะ
ต้นมะขามนะครับ
อ่ะมันสูงแน่เนี่ย
ครับมันมีแค่นั้นครับ
แต่โดน แต่ตัดไม่ใช่นี่
20 ปีมันเป็นพืชโตชานะอาจารย์
อันนี้โตอันนี้ตัดแล้วไม่ใช่นี่ก็ตัดยอดใช่
เออ เฮ้ยต้นแค่นี้ครับอาจารย์ครับ ผมแต่งพุ่มไปเฉยครับ
อ๋อตัวลำต้นตัวลำต้นใช่ไหม
ครับตัวลำต้นครับ20 ปีได้แค่นี้
อ๋อ อ๋อ
สะเดา20 ปีมันจะใหญ่มากก็มะขามเทศ
อ๋อแต่
ครับ ที่ว่าเราจะห่วงแต่เอามะขามมะขามมันไม่มีหรอก
อ๋อ
ครับ มีน้อย
เป็นมะขามดีทำเขียงอะไรเนี่ยแต่นี่เคยดูไหมไม้มะขามก็ไม่อะไรนะไม้สะเดานี่ผลงานที่ออกมาไปถึงไม้เผาถ่านมันต่างกันไหม
ครับ โอ้แต่ว่าผมไม่ใช่การที่ว่าเราใช้เตาอบเนี่ย มันก็เหมือนกันนะครับอาจารย์
อ๋อคุณภาพถ่านก็เหมือนกันอืมไม่อะไรอ่าโอเค
ครับ ครับครับ คือว่า คือว่าไม้มะขามเผาง่ายเฉยครับอาจารย์
เอาเพราะง่ายเนี่ย
เข้าใจไหม
ไม่รู้
ครับไม้มะขามมันจะเผาง่ายเหมือนเวลาเราทำเตาผีไปนี่ เหมือนสมัยคนสมัยก่อนเขาจะทำเตาผีเตาแกบเนี่ยครับ
อ๋อไอเชิง เผาคนเผาผีเนี่ยเผาคนตายเนี่ยเชิงตะกอนนั่นเนี่ย
ครับเขาจะทำแบบ เขาจะทำแบบนั่นแหละเผาแบบว่าทำแบบยังไงล่ะ เขาเรียกว่าเตาสมัยก่อนอ่ะเตาเขาเรียกว่าเตาผีเนาะเผาถ่านนะครับ
ไอเผาถ่านอ๋อที่แล้วก็เอาดินกบอ๋อ
ข้าวที่เอาดินกบนะครับ ครับ มันจะออกมาเป็นแท่งเลยมะขามนี่มันจะง่าย
อืม อืม
อยากสุดคือสะเดาไอ้นี่ตะโกครับ
อ๋อเหรอ
ตะโกมันจะแตกเป็นเสียงๆเท่านิ้วโป้มันจะไม่ขึ้นเป็นแท่ง มันเผายาก ครับ
อืม
แต่ว่าเรามาเผาแบบนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยอาจารย์
อืม
ครับ
ถือว่า ออกเป็นรูปไหนก็ออกมารูปนั่น
ครับครับครับ
ใช่ไหม
ครับ
เป็นลักษณะไหนมันไม่แตกมันไม่ผุเหมือนเหมือนเอาดินกบแต่ก่อนเนาะ
ครับ
อันนั้นยากเนาะ
คือว่ามะขามเผาง่ายเฉยมา <laughs> เดี๋ยวผมเผามานะอาจารย์
<laughs> โอเคครับ
ครับครับ
อันนี้มาดูนะเราใช้เวลานานไหมอีก
ก็
เราเผาตั้งแต่ชั่วโมง
เผาตั้งแต่4 โมงเช้านะครับอาจารย์
4 โมงเช้า
ครับ
ใช้ไม้ก็เต็มนี่เนาะ
ใส่ไม้เต็มนะครับ
แล้วก็แต่มันอันนั้นมันใหญ่เราใส่ทั้งรุ่นใหญ่หรือเชาะได้หน่อย
เราต้องพายครับ เสียเวลาตรงนี้นะครับ
อ๋อทีนี้ก็
ครับ
แล้วก็รอเชื่อไปเรื่อยใช่ไหมเอาหรือมัน
อันนี้คือว่าเต๋ามันลงแล้วนะครับ
ลงไหมครับว่า
คือว่ามันลงคือว่ามันมดแกะข้างในถังแล้วพร้อมจะไปจะเป็นฐานอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋อปกติเราเอาไฟไหม้ดูในล่อใช่ไหมหรือไง
ครับพวกเศษไม้พวกเศษอะไรนะครับ
ล่อ นานไหมล่อนานไหมเป็นชั่วโมงไหม
ถึงครับ
เป็นชั่วโมงทั้งวัน
ผม
ทั้ง
ที่ว่าเขาเผามานะที่ว่าเขาลง YouTube ลงอะไรว่าเตาติดภายใน1-2 ชั่วโมงผมว่าไม่ใช่หรอก มันอยู่ประมาณ3 ชั่วโมงเต็มที่อะอาจารย์
ไม่ถึงเอาไฟล่อเนี่ย
ครับรอความร้อนมันจะเต็มถังพอดีอ่ะ3 ชั่วโมง
อ๋อไม่ถึงเอาไฟเอามาหน่อยๆเนี่ยมาล่ออ๋อ
ครับ ครับ มันอยู่ลักษณะของไม้เราคือว่าจะเอาใส่ในถังด้วย
โอเคครับ อืม
นี่แบบของผมนี่ก็เป็นแบบนี้ มีแต่ใส่แบบนี้ครับ
แล้วก็ ไม่ถึงข้างในหรือข้างหลังข้างล่อ
ข้างในครับ
อ๋อ
ครับเลยมันเชิงจะติดยากหน่อยนึงกับประมาณ3 ชั่วโมงครึ่ง4 ชั่วโมง
อืม อืม มืดเลยเนาะเนี่ยเออแล้วพรุ่งนี้เช้าก็มาเก็บพอดี
ครับ ครับพรุ่งนี้เช้าก็
หนึ่งถังได้ประมาณสักถุงเมื่อกี้ประมาณ
ได้5 ถุงครับ
ห้าถุง
5 ถุงยาง
ห้าถุงก็ประมาณ5 4 20 200 บาท
200 บาทครับ
โอเคไหม
โอเคนะครับผมว่า
โอเคเนาะ
ครับ
กับถึงจะเสียแรงเหนื่อยไปหาไม้หน่อย
โอเคครับ ครับ ครับ
<laughs> โอเค
เมื่อก่อนไอ้สองถังนี่มีโต๊ะปานหนึ่งพอดีครับ
อะไรนะ
สองถังนี่ปานหนึ่งพอดี
อ๋ออ๋อประมาณนึง
ครับ ปานหนึ่งมี 10 ถุงอ่ะไอ้10ถุงยางครับลองกรอกดูคำนวณดูทุกอย่างนะครับ
ก็ อืมอืม โอเคครับ
ครับ
วันนี้ก็มา ดูคุณโจเผาถ่านโจอยู่บ้านไหนนะบ้าน
บัดบัวหนึ่งครับ
หัวหนึ่งเนาะ
ครับ
ก็อยู่หลังร้านขายก๋วยจั๊บใหญ่เกิดเนาะ
ครับ ครับครับ
หลังๆก็มาครับสวัสดีรูปคนสวย
สวัสดีค่ะยัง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 
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้าก่อนจ้าก่อนจ้าจ้าก่อนจ้าไงจ้าไงไม่เอามาทางนี้มาทางนี้
ครับสวัสดีครับ <laughs> โอ้ไฟร้อนวันนี้ขอบคุณคุณโจมากครับสวัสดีครับ
ครับ